หุ่นเขาไม่มีไส้เท่าเดิมอะค่ะ
เธอทำไมก็เหมือนเดิมเลยอ่ะ
แดนซ์มาเยอะมาก
เฮ้
ฉันตั้งหลักไม่ทันเนี่ยนึกว่าเที่ยวอยู่เนาะ
เธอเหมือนกันคือสุดยอดเลย
ฉันต้องถูกสลัดสลัดสลัดใจหายเลยใจหายเล่นอย่างเงี้ยไม่ทันตั้งตัวฉันเดินผ่านก็สะบัดสะบัดสะบัด
นี่แหละค่ะ เพลงขึ้นท่าเต้นก็ต้องมานะคะ ฟังง่ายเต้นง่ายแบบนี้ ย้อนไปยุคเทปกันดีกว่า ใครถอนเต้นนะคะ เต้นเป๊ะ เขาเรียกว่ากิ๊บเก๋นะคุณเวนิกาคำนี้บอกอายุบอก
บอกยุคเลย
ยุคได้เลย ใครป๊อปก็วัดกันด้วยยอดขายล้านตลับนี่แหละค่ะนำโดยทีมป๊อปยุค 90 พี่มอสปฏิภาณนะคะ กับอัลบั้มเปิดตัวมิสเตอร์มอสไม่รักไม่ได้แล้ว ส่วนฝ่ายหญิงก็ต้องนี่แหละค่ะ คุณนัทมีเลียนะคะ สวยเหมือนเดิม กับฉายานักร้องสาวเอื้อนเสน่ห์ที่มีผลงานล้านตลับถึง 2 อัลบั้มด้วยกัน เพราะฉีกแนวมาร้องสไตล์ R&B ก่อนใครเพื่อนเขาเลยค่ะ นี่แหละค่ะ มาเป็นคาถาแบบนี้โอมเพียงนะคะ รู้เลยค่ะว่าเป็นสาวน้อยบนปกมะลึกกึกกึ๋ยนะคะ ตอนนั้นงานโรงเรียนทุกที่
ต้องมีเพลงนี้
ต้องเต้น อัลบั้มดังปี 2544 ค่ะ นาตาลีสตีเบิร์ดนะคะ เสกให้ท่าร่ายเวทมนต์กับชุดโครงกระดูกนะคะ มีวัยรุ่นยุค 90 เอาไป cover กันมากที่สุด ดังขนาดมีอัลบั้มที่ 2 ตามมาคุณผู้ชม อาคันตุกะนะคะ นี่เธอเหมือนเดิมหรือเปล่าลองดูกันเอานะคะ ก็ตอนนั้นปล่อยตามกันมาติดๆหลายอัลบั้มเลย แค่ปีเดียวนะคะฮอตจริงๆ
โอ้ยโอ้ยปารีปารีปาลัตตา
เออขอฟังหน่อยดิ
โอลาปาโนโกลาโตโมอิเวรา
เสียงเหมือนเดิมมากเลยนะคะ ตอนนั้นอายุแค่ 11 ขวบ ตอนนี้ 32 ค่ะ สูงขึ้นจนพี่มอสพี่อ้อมบอกว่าจำน้องไม่ได้แล้ว แต่เขาหน้าเหมือนเดิม เสียงก็เพราะเหมือนเดิมอย่างกับสตาฟเอาไว้เลยคุณผู้ชม ก็ไม่ต่างจากศิลปินสายร้องยุค 90 นะคะ เสียงใสๆ เนี่ยค่ะ พี่แอนทิติมานะคะ แล้วก็นักร้องตาดำๆคุณพันธ์วรการด้วย ทั้งหมดเตรียมมาขึ้นคอนเสิร์ตเดียวกันคือ Casette Festival ครั้งที่ 2 ค่ะ
ไงบ้างได้มาเจอพี่ๆอ่ะเล่าให้พี่ๆเขาฟัง
ค่ะก็มีความสุขค่ะ มีตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ว่าก็ happy ดีค่ะดีใจที่ได้มาเจอพี่ๆทุกคน
เชื่อไหมคะว่าตอนปี 45เขาพูดไม่เก่งเท่านี้นะ
ใช่อะ
เขาไม่พูดเลย
ตัวเล็กกว่านี้
เขาก็จะมีแบบโมอีโมอีอยู่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะไม่พูด เขาจะพูดเฉพาะตอนอยู่ในเพลงใช่ไหมหลังเวทีเขาไม่พูด
ไม่พูด
วันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
สาวเอื้อนเสน่ห์น่าจะมาจากสื่อนะคะ หรือพวกสื่อพวกสมัยก่อนเขาจะมีหนังสือพิมพ์เขาก็จะเวลาลงปุ๊บเขาก็จะเขียนให้ตั้งให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นมันจะเป็นการเอื้อนเป็น R&B การร้องมันจะมีแบบ มีฮูฮูฮาฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นพี่เต๋อเป็นคนวางไว้ว่าอยากจะให้เป็นนักร้องที่ดูเหมือนเป็นผู้หญิงที่เป็นเหมือนผิวดำนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิวดำที่เขาร้องแบบ R&B อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้โทนออกมาเป็นแบบนั้น
ไอซ์นี่ต้องบอกว่าเป็นปีสุดท้ายที่ศิลปินผลิตเทปนะครับก็คือ 2547 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่มีการลุ้นให้ถึงล้านตลับและสำหรับไอซ์นะครับแต่ว่าอัลบั้มไอซ์ซันยูอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มขายดีที่สุดแห่งปี 2547 ซึ่งยอดตอนนั้นเนี่ยรวมเทปรวมซีดีด้วยเนี่ยไม่ยุคนั้นไม่มีล้านแล้วแต่ว่าคือขนาดขายดีที่สุดของปีนะฮะก็น่าจะหลักแบบ เกิน 500,000 อะไรเงี้ยฮะแต่ว่ายุคนั้นเป็นยุคที่เทปผีซีดีเถื่อนเข้ามาละ
กระแสของแฟนๆที่คิดถึงวันหวานยุคเทปนะคะ ปีนี้จึงเห็นการ reunion ของนักร้องที่ห่างเวทีไปนานอีกคน ที่เซอร์ไพรส์คือใครคะคุณเวนิกา
คุณลานาคามินส์ค่ะขึ้นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายเนี่ย5
ค่ะ
ปีที่แล้ว
โอ้โห
หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเสียงยังดีเหมือนเดิมหรือเปล่าคุณอภิดา
ค่ะ ต้องถามเลยนะไว้ใจได้กา
ใช
นะคน่นี้นะคะ ดังมากเมื่อ 18 ปีก่อนค่ะ เป็นช่วงท้ายๆของยุคเทปแล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งช่วงเวลานี้แทบจะไม่มีศิลปินไปถึงล้านตลับอีกเลย เพราะว่ามันเจอปัญหาใหญ่ค่ะ
เทปผีซีดีเถื่อนตอนนั้นคือแค่500,000ตลับก็เก่งแล้วนะคะสำหรับศิลปิน
ค่ะ ใช่ค่ะ นะปกติเขาขายกัน 2-3 ล้านตลับนะคะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา ที่เหลือไปฟังรอคอนเสิร์ตนะเจ้า
มีกักด้วยนะคะ ก็นอกจากใจและเสียงที่พร้อมมากยังได้อัปเดตเรื่องสุขภาพจิตด้วย หลังเพิ่งหยุดกินยามาได้ร่วมปีนะคะ งดใช้โซเชียลมีเดียไปเลย หลีกเลี่ยงการกระตุ้นอาการซึมเศร้า ซึ่งเป็นหนักถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายมาก่อนค่ะ ก็ย้อนไปช่วงที่ป่วยหนักสังคมยังไม่เปิดกว้างมากนะคะ ก็เลยดีใจที่ได้เห็นศิลปินนักร้องอีกหลายคน สามารถพูดถึงปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างเปิดเผยแล้วตอนนี้ แล้วก็เรียกว่าคนรอบข้างเนี่ยเข้าใจไปฟังเสียงคุณลันนาคามินกันหน่อยค่ะ
ขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานหวานจะไว้ใจได้กา
ตอนนี้ก็ได้รับการสนับสนุนหรือว่า support จากเพื่อนๆได้ดีมากทางครอบครัวก็มีความเข้าอกเข้าใจดีมากขึ้นจริงๆแล้วก็ทำให้ มันก็หายไปเยอะเลยค่ะหายไปเยอะเลยตอนนี้ก็หยุดยาไปแล้ว
ก็นั่งกันเต็มเวทีเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ Line Up Casette Festival ครั้งที่ 2 นะคะ ที่ไม่ได้มาด้วยก็ยังมีพี่ใหญ่ พี่เจเจตรินค่ะ เจ้าพ่อเพลงแดนซ์ยุค 90 สาวน้อยมหัศจรรย์ฉายาล้านตลับที่อายุน้อยที่สุดคุณทาทายังนะคะ แล้วก็ยังต้องมีคุณนาวินต้าด้วย รวมถึงคู่ดูโอยุค 2000 Triumph Kingdom ค่ะ โบจอยนั่นเอง ก็ถ้าเก็บผ้าเช็ดหน้าเดี๋ยวต้องเตรียมซ้อมกันไว้อีกรอบเลยนะคะ ส่วนคอนเสิร์ตค่ะ จัดขึ้น 24-25 กันยายนนี้ที่ Royal Paragon Hall ค่ะ นี่ท่านี้คุณผู้ชม ใครยังเต้นได้ก็นะ นั่นแหละ